สอนลูกให้ติดดิน กาย ฮารุ พาลูกขับรถซาเล้ง เก็บของเก่า เรียนรู้ชีวิตจริง ครอบครัวสุขประกอบ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนคลับและใครหลายคน โดยกายและชานนท์และฮารุ มักจะมีวิธีการสอนลูกในแบบครอบครัวของตนเอง ที่ทำให้ชาวเน็ตถึงกับชื่นชมว่าสอนลูกได้ดีตั้งแต่การพาไปใช้ชีวิตแบบติดดินพอเพียง ไปจนถึงการเรียนรู้ในอาชีพเก็บของเก่าขาย โดยกายและฮารุ ได้มีการโพสต์ภาพพาลูกๆไปเรียนรู้อีกประสบการณ์ชีวิต พาลูกๆขับซาเล้งไปเก็บของเก่าขาย พร้อมกับข้อความว่า อย่าเพียงหวังผลกำไรจากสิ่งที่ทำ แต่ให้การลงมือทำเป็นกำไรของชีวิตทำเอาพ่อแม่ลูกได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน เด็กๆดูสนุกและมีความสุขกันใหญ่ กับการที่ได้นั่งรถเล่นและเรียนรู้ไปกับอาชีพเก็บของเก่าขายกันจริงๆ และยังได้รู้ว่ากว่าจะได้มาแต่ละบาทต้องพยายามเก็บให้ได้เท่าไหร่ถึงจะได้เงิน ทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมกายและฮารุ ว่าเลี้ยงลูกได้ดี ถึงแม้จะมีเงินมากแค่ไหน ก็สอนให้ลูกติดดิน เช่น ชื่นชมค่ะสอนลูกได้ดี แม้ว่าจะมีเงินมากแค่ไหนก็สอนลูกติดดิน อนาคตถึงแม้ว่าเด็กๆจะโตขึ้นมาไม่มีเงินเด็กๆก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากช็อกกี้ออนไลน์